สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์หัวหินนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องแมทธิมาดูสัตว์กันนะคะ ไปเลยค่ะ เราเลือกเวลาได้ดีมากๆนะคะ เรามาสวนสัตว์กันตอนเที่ยงค่ะ <laughs> ร้อนเลยลูก ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นลูกหมูค่ะ ดูลูกหมู อ้าว ลูกหมู
หมูด้วยนะ ใช่เมื่อกี้หยิบ
เอ้ยหมูรู้งานอ่ะ หมูรู้งาน หมูออกกล้องใหญ่เลยอ่ะ แล้วก็มีม้าแคระ pony แล้วก็มีช้าง มีสัตว์เต็มเลยนะคะ ที่นี่ก็จะเหมือนให้อาหารสัตว์อะไรอย่างเงี้ยได้ โอ้ยแมทธิมาให้นมหมูแล้วลูก โอ้ยดูดิเขากินเก่งมากเลยอ่ะแมทธิ hold the bottle hold the bottle โอเค อุ้ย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  hold two hand two hand แมทธิ hold the bottle แมทธิ come on
Bella is braver than you.
มาบ้าบ้า
Mommy, hold mommy's hand. Hold
And show mommy hand.
mommy.
แมทธิไป let's see horse horse let's go see the horse นี่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วแมทธิ horse นี่ This is a horse. Where's the horse? Yeah, horse.
The horse says,
นี่ นี่ เขาบอกให้มาดมมือก่อนใช่ไหม Make friend. Ear ear. อุ้ยอุ้ย <laughs> You're good boy, good boy, good boy. You're good boy. Matthew, is he a good boy? Are you a good boy, horse? ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Huahin Zoo นะคะ ก็มีโซนให้อาหารสัตว์หลากหลายเลยค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นสวนสัตว์ที่ได้ใกล้ชิดกับสัตว์มากๆนะคะ ก็มีพิกเลตมีน้องลูกหมูนะคะ มีม้าขี่ม้าได้นะคะ แล้วก็มีสิงโตขาว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ มาทิ lion. Where's the lion? มาทิ look at the lion. What the sound the lion? มาทิเรา roar roar how to roar like a lion. ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสิงโตขาวนะคะ White Lion สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ มาที่ไปถ่ายรูปไหม เอาปะ นี่ น้องก็ดูเชื่องดีอยู่นะ อายุเท่าไหร่ล่ะคะ ถ้าเป็นคนเทียบคือประมาณ อ๋อ ผู้ชายเหรอคะ ผู้ชาย อุ้ย เขาอยากดูอะไรเนี่ย มาที่ Where's the lion? Sleepy lion. <laughs> อ๋อเขาปูเอาไว้อย่างงี้เขาก็ไม่ยืนไม่อะไรเลยเหรอ มาที่เต้นมาที่เต้น เต้นเต้น Duck, quack, quack, hi duck. Five little duck went swimming one day over the hills and far away. Mommy duck say, come, quack, quack, quack. But only four little duck came back.
นั่งก่อนเดี๋ยวม้าเข้ามาจับนะน้ำเยอะๆเรา
Oh, elephant, move, move. ที่รักหลบหน่อยช้างมา มาดิ let's move, let's move. <laughs> ช้างมาช้างมาช้างมาที่ไปขี่ Where's the elephant? What is sound the elephant? Bren.
เวลา L
บ๊ายบายช้างยัง
L L อะไร L
Hello.
L
Elephant. Bye bye. Oh, bye bye. Bye bye, Matty. Bye bye. Matty. What is it? Is it a horse? Where's the horse? ไหนนี่ horse. This is a horse. อ๋อมีเล้าเป็ดเทศเมื่อกี้คือเป็ดเทศนะคะ มีข้อหมูแคระไก่ต๊อก ไก่ต๊อกคืออะไร ไก่โปและอุ้ยมีนี่ไง มีไก่ไอไก่ขนขนน่ะ ที่หนูอยากเลี้ยงอ่ะ เออ แต่มันเขียนว่าไก่โปแลนด์ แม่ อุ้ยเว้ย
Sheep
I'm hungry. Give it food.
ร้องยังไง sheep
Matthew, what is on the sheep? Is that a sheep? How many sheep did you see? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Is it 9? Oh, and one over there, so total will be 10, right? No. Bye bye, bye bye to sheep. Say hi. Hi, sheep. My name is Matty. <laughs> ไปต่อไปดูcrocodile Giant rat โอ้ยมาทิส Giant rat อุ้ยเหมือนบราวนี่เลย
เข้าไป
มาทิส Giant rat
นอนเต็มเลยไปจากตรงนี้ไป
อุ้ยแต่ทำไม rat มันเดินแบบเนี้ย Oh, you're so skinny. Giant rat and dwarf pork. แมทธิสไปนั่งรถเข็นไหมลูก
แม่หนักแล้วลูก
แม่ปวดแขนแล้วลูก แมทธิส let's sit ไหม sit ไหม Let's sit, let's sit. โอ้ยแมทธิสมีให้อาหารปลาด้วยลูกแมทธิส let's sit, let's sit.
Where is the crocodile? Yeah เก่งมากแม่ที่เก่งมาก Where is the crocodile? Yeah. How many can you see? Can you count? 1 2 3 4 5 6 7 7เปล่าจระเข้เป็นสัตว์ทำไมครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ใกล้มากๆเลยนะคะ นอนอยู่ตรงนี้สามารถเอารถเข็นมาจอดตรงนี้แล้วน้องก็นั่งดูเป็นแบบ private seat มาก ค่ะวันนี้เราก็เที่ยวหัวหินซูสวนสัตว์หัวหินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเหมาะสำหรับพาลูกเที่ยว เพราะว่าลูกเนี่ยจะได้ใกล้ชิดสัตว์มากมายหลายชนิดเลยนะคะ สามารถให้อาหารได้เลยแบบใกล้ๆเลยนะคะ อย่างตัวสิงโตขาวเองนะคะ White Lion เนี่ยก็คือไม่ได้มีกรงนะคะ ก็ถือว่าใกล้ชิดกับสัตว์มากๆแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายมาที่บ๊ายบายบ๊ายบาย Wave your hand. บ๊ายบาย